บริษัทไทยถีบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั้นใครจะเป็นผู้ตั้งขึ้นมีใครเป็นประธานกรรมการและกรรมการดำเนินงานก็ไม่ทราบเพราะไม่ได้จดทะเบียนที่กระทรวงเศรษฐการและดูเหมือนจะปกปิดเป็นความลับอยู่สักหน่อย จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมของบริษัทไทยถีบเท่าที่ได้ยินได้ฟังจากปากของบุคคลหลายคนซึ่งบางคนก็เปิดเผยว่าตนเป็นพลพรรคร่วมงานในบริษัทนั้นแต่ไม่ได้เป็นชนชั้นหัวหน้าคงเป็นแต่มือรองถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ว่าจ่าหรือนายสิบเท่านั้น บริษัทนี้มีชื่อในการถีบของใช้ในสงครามของกองทัพญี่ปุ่นที่ขนส่งโดยทางรถไฟส่วนมากเหตุเกิดที่บริเวณภาคใต้แถวอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีความจริงนั้นการถีบจะเริ่มแต่จังหวัดเพชรบุรีเรื่อยลงไปตามโอกาสที่จะเกิดขึ้นส่วนทางเรือเหตุการณ์มักเกิดขึ้นตามเส้นทางลำเลียงจากคลองดาวคะนองไปตามลำคลองจากปากคลองไปจนถึงมหาชัย เรื่องนี้เกี่ยวพันกับตัวละครในเรื่องบริษัทไทยถีบรวมเรื่องสั้นยูงทองของผู้เขียนแต่ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ซึ่งผ่านตลาดน้ำวัดไซวัดสิงห์แสมดำไปตามคลอง32คดจนถึงสมุทรสาคร ที่แรกญี่ปุ่นจะใช้รถไฟสายคลองสานมหาชัยและมหาชัยสมุทรสงครามเป็นเส้นทางลำเลียง แต่ว่าทางบริษัทรถไฟสายนี้รู้แกวเลยหาทางแก้ไขทำให้เกิดความขลุกขลักขัดข้องไม่สะดวกในบริการขนส่งของรถไฟสายนี้ เป็นต้นว่ารถจักรเสียบ่อยรถจักรไม่มีกำลังลากจูงเพราะฟืนเปียกบ้างเครื่องอุปกรณ์ของเครื่องจักรชำรุดไปบ้างส่วนใหญ่ญี่ปุ่นจึงไม่ใช้รถไฟสายนี้เป็นเส้นทางขนส่งแต่เปลี่ยนเป็นขนทางเรือจากคลองดาวคะนองไปมหาชัยดังกล่าว เส้นทางขนส่งโดยใช้เรือยนต์ลากจูงเป็นพวงยาวไปตามลำคลองซึ่งไม่กว้างนักและมีการขัดข้องบ้างเพราะมีคราวน้ำเกิดน้ำตายตามภาษาชาวบ้านคือน้ำขาดคลองจนเรือไม่สามารถจะผ่านไปมาได้สะดวก บริเวณสถานีวัดไซซึ่งรถไฟและรถรางใช้ร่วมกันคือรถไฟกับรถรางต่างเดินบนทางสายเดียวกันเดี๋ยวนี้รถรางเลิกเสียแล้วเพิ่งเลิกไปเมื่อวันที่14มีนาคม 2514 นี่เอง การขนส่งทางลำคลองใช้เรือเอี้ยมจุนหลายลำบรรทุกสัมภาระและใช้เรือที่มีเครื่องยนต์ลากจูงสมัยสงครามกองทัพญี่ปุ่นไม่มีเรือทั้งสองชนิดจึงต้องว่าจ้างเรือเอกชนในเมืองไทยหลายเจ้ามาผสมผสานเข้าเป็นเรือพ่วงพวงเดียวหรือว่าหลายพวง คนที่มาจากต่างที่ต่างถิ่นมีทั้งคนดีบ้างไม่ดีบ้างจึงเป็นเหตุให้ได้รับความไม่สะดวกเรียบร้อยเกิดขึ้นบ่อยไหนจะข้าวของหายไหนจะเรือบรรทุกของไม่มามาไม่ครบเครื่องยนต์ของเรือขัดข้องทหารญี่ปุ่นในระยะนั้นจึงน่าคล้ายกับม้าหมากรุกเพราะปวดหัว สถานีวัดไซเป็นชุมทางใหญ่แห่งหนึ่งรถไฟก็หยุดรถรางก็จอดคนจะลงเรือหรือว่าขึ้นจากท่าเรือที่ตลาดน้ำจะต่อรถไปมหาชัยก็ดีไปคลองสานเข้ากรุงเทพก็ต้องต่อรถที่นี่ สรุปว่าคนจะไปเรือหรือต่อรถก็ต้องผ่านเส้นทางวัดไซทั้งสิ้น แล้วก็จะมีร้านกาแฟอาโกหรือไอโกตามแต่ผู้เรียกจะยกย่องหรือจิกขม่อมซึ่งอยู่บริเวณนั้นสถานีนั้น ชงกาแฟอร่อยอย่าบอกใครใส่นมควายเคี่ยวข้นเป็นครีมซะด้วย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นหรือยกล้ออร่อยทั้งนั้น นมควายเคี่ยวข้นขลักจริงๆไม่ใช่ของปลอมเพราะว่าเอามาจากฟาร์มแขกเลี้ยงควายรีดนมขายซึ่งตั้งอยู่บริเวณนั้นหลายเจ้ามีควายหลายสิบจะไปดูการสาธิตรีดนมควายก็ยังได้มีตัวอย่างให้ดูทุกเวลาเช้าสายบ่ายเย็นจะเห็นแขกรีดนม2ครั้งดังกล่าวแล้วก็ส่งไปตามร้านขายกาแฟ2ระลอกเช้าบ่ายจริงๆร้านกาแฟอาโกนี่คนแน่นทั้งเช้าสายบ่ายเย็น แต่ว่าตอนเช้าแน่นกว่าเวลาอื่นคนที่มารอขึ้นรถลงเรือจะใช้เวลาระหว่างการรอคอยสั่งกาแฟไข่ลวกมากินกันกับขนมครกหรือว่าปาท่องโก๋ในระยะหลังๆก็มีผู้คิดอ่านทำขนมปังข้าวเจ้าขึ้นก็ขายได้เหมือนกันแม้จะไม่อร่อยเหมือนขนมปังข้าวสาลี ก็เหมือนที่เปรียบว่ายามไร้เด็ดดอกหญ้าแซมผมนั่นแหละ คนที่ไปนั่งร้านกาแฟอาโกตอนเช้านั้นแยกออกได้เป็น2ประเภท 1คือข้าราชการที่อพยพหลบภัยไปอยู่แถวบางประทุนบางมดบางระแนะ เวลาเช้าก็มาชุมนุมกันเพื่อขึ้นรถไปทำงานที่กรุงเทพเวลาเย็นกลับจากงานก็จะมารอรถกลับบ้านพัก 2 เป็นชาวบ้านในท้องที่พวกที่อพยพมาจากกรุงเทพเป็นข้าราชการบ้างพ่อค้าและก็ทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆบ้างเคยรู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วหรือได้ร่วมรถลงเรือด้วยกันบ่อยๆก็เลยรู้จักชอบพอกันจึงจะเห็นว่าตอนเช้าตอนเย็นระหว่างรอขึ้นรถลงเรือได้มีการทักทายโบกไม้โบกมือกันอยู่เป็นประจำ บางท่านก็เร่เข้าไปหากาแฟไข่ลวกเป็นอาหารมื้อเช้าสะดวกและประหยัดดีกว่าทำกินเองที่บ้านตอนคอยกาแฟหรือระหว่างจิบน้ำชานี่แหละ ก็ได้คุยกันถึงเรื่องต่างๆเช่นเมื่อคืนนี้เครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่ไหนเมื่อไหร่สงครามจะยุติตลอดไปจนถึงปัญหาหมาไม่ลูกอ่อนที่กุฏิท่านปลัดข้างทางเดินงับกางเกงใครต่อใครขาดมาหลายคน จะทำยังไงดีจะตีก็ไม่ได้ท่านปลัดจะโกรธเอา ผมมักจะเดินออกจากบ้านพักที่บางขุนเทียนไปหากาแฟ แล้วก็อาหารมื้อเช้าอยู่ที่ร้านอาโก จนรู้จักแล้วก็ชอบพอกันกับเจ้าของร้านเลยกลายเป็นขาประจำ 9 นาฬิกาเศษขาประจำเบาบางลงไปเพราะว่ามีภารกิจแยกย้ายกันไปทำงานของตนพวกที่นั่งแช่อยู่ก็คือพวกตื่นสายกับพวกว่างธุระ พวกหลังนี้อาจจะนั่งแช่อยู่ได้ตั้งแต่เช้ายันบ่ายทีเดียว ร้านอาโกเป็นศูนย์รวมข่าวและกระจายข่าวสองอย่างพร้อมกันไปคนเรือจ้างก็มากินพวกนักเลงก็มากินก็มีเจ้าหวิงถ่อหุ่นพระเอกนักเลงที่ใครๆก็เกรงใจเพราะว่าถึงจะเป็นเด็กหนุ่มแต่ใจถึงคือกล้าสู้แม้คนที่ตัวใหญ่กว่า ในปานผู้มีฉายานักถีบรถไฟ เพราะว่าเวลาเมาเคยยืนจังก้าจะถีบรถไฟมหาชัยให้ตกรางเพื่อนฝูงต้องช่วยกันเหนี่ยวรั้งเอาไว้ในปานคนนี้เกิดเรื่องตีรันฟันแทงกันแถบนั้นตำรวจเองก็มักจะเพ่งมาที่นายปานก่อนเสมอ นายแช่มหนวดคนแจวเรือประจำท่าวัดไซวัดจอมทองปากเขียวเพราะสูบกัญชาเป็นคนประสบการณ์มากแจวเรือตั้งแต่อายุ12จนอายุจะเข้า60ปีแล้วมีความรู้รอบตัวทางด้านคนดีและคนร้าย นอกจากนั้นก็มีเจ้าโกยเจ้าจอนติ่งนิ้ว11นิ้ว มีเจ้าผูกเจ้าพันและนายท้ายประเสริฐเจ้าของเรือโยงรับจ้างขนสัมภาระของกองทัพ สินค้าที่ถูกถีบจากพวกเรือแถววัดไซแสมดำก็มักจะเป็นสินค้าที่เรือเครื่องของนายท้ายประเสริฐเป็นเรือลากจูงเพราะฉะนั้นใครใครรู้เบาะแสอะไรดีๆก็มักจะตีสนิทกับนายท้ายประเสริฐเข้าไว้ ผมได้เรื่องต่างๆจากพวกนี้มากอยู่เหมือนกันที่เอามาเล่าไว้ในบริษัทไทยถีบก็ของพวกนี้แหละมีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้เอ่ยถึงคือเป็นหนุ่มใหญ่อายุเลย30ปีเจ้าของสวนหลายขนาดที่บางปะทุนเขาเป็นหนุ่มสองพี่น้องฝาแฝดชื่อฟักและแฟงตัวกลมร่างสูงใหญ่หน้าตาเหมือนกันยังกะแกะแต่ว่านิสัยไม่ใคร่จะเหมือนกันนักคนพี่ค่อนข้างนักเลงคนน้องเอาแต่การทำสวนอย่างเดียวไม่คบค้าสมาคมกับใครสมถะเก็บตัวชอบอยู่เงียบๆผมคุ้นเคยกับสองพี่น้องแต่ว่าสนิทกับคนพี่ที่ชื่อฟักมากกว่าเมื่อพบกันก็อยากจะรู้ว่าใครเป็นใครก็ต้องใช้ความสังเกตนิดหน่อย คนที่มีไฝใหญ่สีดำปลายติ่งหูด้านซ้ายมีขนดำยาว3เส้นอยู่ที่ไฝคนนั้นคือฟักคนพี่ถ้าไม่มีคือแฟงน้องชาย เขาเคยพาผมไปบ้าน 2-3 ครั้ง เพราะว่าเกิดถูกอัธยาศัยใจคอกันอย่างไรก็ไม่ทราบสวนของเขาอยู่ริมคลองบางประทุนด้านหนึ่งติดกับทางรถไฟไปได้ทั้งทางบกและก็ทางน้ำสะดวกมาก หนุ่มใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านใครต่อใครก็ทักกันเกลียวก็จะไม่ทักได้ยังไงกันผู้ชายคนนี้มีไฝใหญ่ดำปลายติ่งหูซ้ายและมีขนยาวดำ3เส้น เขาเป็นทั้งนักเลงเหล้าและก็นักเลงกาแฟที่สำคัญนะ เขาเป็นคนที่คนในชมรมกาแฟอาโกรู้จักกันดีแล้วเขาก็มักจะเป็นสปอนเซอร์ของนักแจวเรือและพวกว่างงาน พี่ฟักมาแล้ว ดูเหมือนจะเป็นเสียงของเจ้าหวิงนักเลงรูปงาม เฮ้ยโกยกล้อแก่ๆของพี่ฟักแก้วนึง วันนี้ไอ้หวิงจะเลี้ยงพี่ฟักเว้ย <laughs> เสียงเจ้าจอนติ่งหัวเราะอร็ดอร่อย คงจะเงินแข็งล่ะเจ้าปานนักถีบรถไฟว่า หรือแม่บุญนาคเขายอมรับมั่นเองแล้ววะหึไอ้หวิง อย่าพูดให้กระเทือนซางเจ้าหวิงชักจะฉุนเฉียวถ้ารักกูอย่าเอ่ยชื่ออีนาค ความสงบเกิดขึ้นชั่วประเดี๋ยวหนึ่งในฟักก็เดินมาที่โต๊ะผมยกมือไหว้และก็บอกว่า อยากพบพี่มา 2-3 วันแล้ว อ่ะนั่งสิมีธุระอะไรล่ะหรือว่าเพียงแต่คิดถึง ก็ทั้งสองประการนั่นแหละพี่เดี๋ยวเสร็จธุระแล้วผมจะไปคุยกับพี่หน่อยนึงนะ ที่นี่ไม่ได้หรือไม่ได้หรอกพี่ เมื่อเสร็จรายการกาแฟแล้วผมก็ตามเขาไปที่บ้าน ในฟักนั้นพาผมลัดไปตามร่องสวนขนาดในโดดข้ามร่องนั้นร่องนี้ ในที่สุดก็มาถึงกระท่อมเล็กหลังคามุงจาก เขาเลี้ยวซ้ายแลขวาก็ไม่เห็นมีใครเลยพาผมเข้าไปในกระท่อมหับประตูเสียเขาให้ผมนั่งลงบนแคร่เล็กๆเป็นที่สำหรับนอนเฝ้าสวนส่วนตัวเขาเองนั่งลงบนพื้นข้างฝาเป็นมูลดินสูงจากพื้นราวคืบ มีเสื่อกระจูดปูเลิกขึ้นคุ้ยดินออกไปมีกระสอบฝังอยู่ในดินเป็นกระสอบแบบที่ทอจากญี่ปุ่น เพราะว่าเส้นปอเล็กแล้วก็ละเอียดกว่ากระสอบที่ทอจากอินเดียขนาดเล็กกว่าเตี้ยกว่ากระสอบใส่ข้าวสาร เขาแก้หูรูดแล้วก็ดึงออกให้กว้างหยิบสิ่งที่อยู่ในกระสอบออกมาเป็นธนบัตรใบละ100 บาทสีแดงพิมพ์จากญี่ปุ่นเป็นธนบัตรที่ใช้ระหว่างสงครามบรรจุอยู่เต็มกระสอบใบนั้น ธนบัตรเหล่านี้เป็นของผมพิมพ์เสร็จถูกต้องครบถ้วนนอกจากลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเท่านั้นเอง เราจะทำยังไงกับมันดีล่ะพี่ผมหมายถึงว่าพี่กับผมเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่ง ผมเองถึงกับตะลึงไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร ตรงหน้าผมกับฟักนั้นคือกระสอบธนบัตรมีธนบัตรชนิด100 บาทสีแดงบรรจุอยู่เต็มกระสอบเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนหรือมัดมัดละ100ฉบับฉบับละ100 บาท1มัดก็ 10,000 บาทกระสอบจุกี่มัดเป็นเงินกี่บาทผมก็ไม่ทราบเพราะไม่เคยเห็นธนบัตรบรรจุแบบนี้มาก่อนแต่คงจะมากกว่า100มัดและเป็นเงินจำนวนล้านล้านบาทแน่มันแดงครืดไปหมดมองแล้วลานตา แต่มันไม่ใช่ของเรา ของคนอื่น ของใครผมก็ไม่รู้ ผมก็ยืนนิ่งอยู่ ไม่คิดว่าจะได้พบ ไม่คาดหมายว่าจะได้เห็น เป็นไงพี่ ฟักถาม ของใครล่ะ ผมกลับย้อนถามไปบ้าง ของใครก็ไม่รู้ แต่บริษัทไทยถีบมันก็ได้มา ตอนนี้มันตกมาเป็นกรรมสิทธิ์ ก็ไม่ถูกนักหรอกพี่ ต้องว่าตกอยู่ในความครอบครองของผม นายเป็นสมาชิกบริษัทไทยถีบหรือ เปล่า ผมซื้อมาน่ะ ซื้อมาทำไมอ่ะ ผมถามโง่ๆออกไป ความจริงน่าจะรู้อยู่แล้ว ซื้อมาเพราะคิดอยากจะรวย แต่นอนคิดอยู่2 คืนและตัดสินใจไม่ถูก ถึงได้เชิญพี่มาปรึกษา ธนบัตรเหล่านี้พิมพ์มาแล้วแบบสมบูรณ์ทุกอย่าง ยังขาดแต่ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการคลังเท่านั้น หมึกสีดำอย่างดีสมัยสงครามหายาก แต่ก็พอหาได้ ปริมาณที่จะใช้ไม่มากนัก เห็นพี่คุ้นเคยกับโรงพิมพ์คงจะพอช่วยกันได้บ้าง เอางี้ก็แล้วกัน พี่หาหมึกหาบล็อก ลายเซ็นชื่อรัฐมนตรีมาให้ผม มาช่วยทำกัน เรียบร้อยแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่ง ไม่ใช่น้อยนะพี่ ผมว่าได้กันคนละล้านเชียวแหละ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนักนะ แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรนักหรอก เมื่อผมนิ่งเฉยอยู่ เขาก็จัดการเอาเสื่อผืนหนึ่งมาปูลงบนแคร่ และก็บอกว่า พี่นอนคิดสักพักนะ เดี๋ยวผมจะไปหาน้ำหาท่ามาให้ดื่มแก้คอแห้ง และเขาก็ผลุนพลันออกไป ผมนั่งลงบนแคร่อย่างอ่อนอกอ่อนใจ มองดูกระสอบเงิน ซึ่งฟักผูกมัดเรียบร้อย ความคิดในตอนนั้นสับสนวุ่นวายไปหมด เงินใครน่ะ ใครๆก็อยากจะได้ แต่คิดดูแล้วมันก็ไม่สู้จะบริสุทธิ์นักสำหรับเงินจำนวนนี้ ใครๆก็รู้ว่ามันเป็นเงินที่พิมพ์มาใช้ในการทำสงคราม ซึ่งฝ่ายใดจะชนะก็ยังไม่ทราบ ต่อไปเขาอาจจะไม่รับรอง หรือเลิกใช้ธนบัตรแบบนี้ก็ได้ ผู้พิมพ์พิมพ์มันมาเพื่อใช้ในเมืองไทย ในรูปเงินกู้ของพันธมิตร เพราะว่าจะเอาสกุลเงินของเขามาใช้ในบ้านเราไม่ได้ ฟักกลับเข้ามาอีกครั้ง มีแก้วน้ำคนโทดิน แล้วก็ย่ามใบหนึ่ง บรรจุฝรั่งเก็บมาสดๆ จากร่องสวนของเขาเอง น่ากินนัก นอกจากฝรั่งและชมพู่สาแหรกผลใหญ่ ผิวเปล่งปลั่งราวกับแก้มสาวรุ่น ตัดสินใจหรือยังอ่ะพี่ เขาถามอย่างเกรงใจ ภายหลังที่นั่งนิ่งกันอยู่ครู่หนึ่ง ผมหยิบชมพู่ผลงามมาพิจดู แต่ว่าใจเองก็ไพล่นึกถึงธนบัตรในกระสอบ ใจคนนี้ชอบกลแท้ มองของสิ่งหนึ่ง ใจคิดถึงของอื่นก็ได้ มันก็มีส่วนผิดบาปอยู่หรอกนะพี่นะ อย่างน้อยเนี่ย มันก็เป็นของลักขโมยมา ผมก็ไม่สบายใจเลยมาปรึกษาพี่ พวกไทยถีบเขาว่าเขาทำงานเพื่อชาติ ธนบัตรเนี่ยเราไม่ได้พิมพ์ คนอื่นพิมพ์เอามาใช้ในบ้านเรา พวกเราก็มาขายต่อแล้วก็เอาออกมาใช้ มันเป็นการตัดกำลังฝ่ายเขาที่คิดไม่ซื่อกับเรา อย่างเนี้ยมันคงไม่บาปหรอกนะพี่นะ ผมนิ่งคิด เขาก็พูดว่า ถ้าเราไม่เอาไปใช้คนอื่นก็ได้ไปเขาก็เอาไปใช้ มันเรื่องของทีใครทีมันพี่ไม่น่าคิดมาก ไอ้เรื่องทำนองเนี้ยพี่ก็ไม่เคยทำมาก่อนแล้วความลับมันไม่มีในโลกนะฟักถ้าใครไปปูดเข้าความผิดมันจะมาถึงตัว เรื่องนี้ไม่มีใครรู้หรอกพี่ผมรับรอง อย่างน้อยก็ตัวเรารู้จริงไหมล่ะ แต่เราก็ปิดปากตัวเองได้นี่พี่โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะเชื่อผมเถอะถ้าเราทำเราก็รวย ผมตัดสินใจเด็ดขาดบอกกับเขาว่าผมไม่ทำไม่ร่วมมือกับเขาแต่จะขอรับรองว่าไม่แพร่งพรายเรื่องนี้ให้ใครรู้เด็ดขาดเขาทำไปเถอะผมไม่ยุ่งเกี่ยว ดูสีหน้าเขาท้อแท้ผิดหวังผมเลยปลอบว่า คุณฟัก คุณไม่ใช่คนยากจนเรือกสวนก็มีมากเป็นคนที่มีผู้นับหน้าถือตาคนหนึ่งในย่านบางปะทุนนี้ผมทราบประวัติว่าตระกูลของคุณเนี่ยเป็นผู้มีความประพฤติดีงามผมยังสรรเสริญอยู่เสมอ ถึงคุณจะไม่ได้พึ่งทรัพย์สินจากไอ้สิ่งที่อยู่ในกระสอบนั้นคุณก็ไม่ได้ยากจนนี่แต่ถ้าคุณทำลงไปถึงไม่มีใครรู้แต่คุณก็ไม่สบายใจเพราะตัวคุณเองรู้ความภาคภูมิใจของคุณในตัวเองก็จะลดหย่อนลงไปมันเป็นตราบาปสลักอยู่ในจิตใจ ผมเองก็ไม่ใช่คนมั่งมีอะไรหรอกนะไม่มีสวนแม้แต่ขนาดเดียวรายได้ประจำก็ไม่มีเพราะว่าผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่ได้รับราชการหรืองานประจำแต่ผมก็ไม่เคยทำงานแบบนี้ ผมก็อยากทำใจตัวเองให้สะอาด เงินทองนะมันเป็นของหาได้ถึงจะได้ไม่มากแบบนี้แต่มันก็ทำให้เราหยิ่งในตัวเองได้นะมองใครๆได้เต็มตาด้วยความบริสุทธิ์ของเราเชื่อผมเถอะอย่าทำเลยนะคุณฟัก เขาถอนหายใจยาวหน้าของเขาเผือดไปถนัดความหวังของเขาพังทลายเพราะผมไม่ร่วมมือด้วย เป็นเวลานานทีเดียวเขาพูดช้าๆว่า ผมเชื่อพี่เพราะว่าพี่ได้ผ่านโลกมามากได้พบเห็นอะไรมามากแต่เราจะทำยังไงกับมันดีล่ะ ทำลายมันซะสิถ้าขืนทิ้งไว้ล่อตาล่อใจมันอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนใจก็ได้นะคุณฟัก ผมกลับมาถึงบ้านเย็นนั้นกินข้าวกับปูเค็มตัวเล็กๆซึ่งเพื่อนบ้านเอามาให้สับหอมกับมะดันซอยใส่ลงไปพริกขี้หนูหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแกงส้มมะรุมกับปลาช่อนมีอะไรอีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้ กินข้าวมื้อนั้นอร่อยแม้จะไม่มีเงินแสนเงินล้านอยู่ในมือช่างมันเถอะครับชีวิตในโลกแคบๆของผมภายในเมืองไทยนี้เท่านั้นไม่เคยโลดโผนโจนทะยานไปถึงยุโรปอเมริกาหรือแม้แต่ในประเทศอื่นๆในเอเชีย ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากแต่เท่าที่ได้เล่ามาจนบรรจบครบรอบปี ก็เห็นสมควรแล้วถึงการจะยุติลงจึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้